สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงข้อควรระวังของแม่ค้าออนไลน์ EP 5 นะคะ ก็คืออย่าหยุดทำแม้แต่วันเดียว ให้ซื่อสัตย์กับเป้าหมายของตัวเอง ให้รับผิดชอบอาชีพนี้เหมือนงานประจำนะคะ ถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นเราบอกว่าเราจะไลฟ์สดทุกวันแล้ววันนี้โอ๊ยไม่เอาละฉันเมื่อยโอ๊ยไม่เอาละนู่นนี่นั่นมีเหตุผลต่างๆนานามันจะไม่มีวันสำเร็จเลย แต่ถ้าเราบอกแล้วว่าเราจะไลฟ์สดไม่ว่ามันจะเหนื่อยหรือมันจะดึกดื่นแค่ไหนเราก็ต้องทำอาจจะทำมากทำน้อยไม่เท่ากันอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่อย่างน้อยๆเราซื่อสัตย์กับเป้าหมายตัวเองว่าเราจะทำทุกวันและเราต้องทำนะคะ มันจะทำให้เราสำเร็จเนาะเพราะเราจะไม่มีข้ออ้างในการที่จะไม่ลงมือทำนะคะ แล้วก็ให้รับผิดชอบอาชีพนี้เหมือนงานประจำนะคะ งานประจำเราต้องตื่นไปทำงานทุกวันใช่ไหม เราต้องไปเป็นเวลาใช่ไหม เราต้องทำมันใจจดใจจ่อต้องทุ่มเทกับมันใช่ไหม ทำออนไลน์ให้เหมือนงานประจำค่ะ ทำทุกวัน ทุ่มเทเขาให้เต็มที่ แต่แบ่งเวลาให้ถูก ไม่ต้องไปเบียดบังเวลางานประจำสำหรับคนที่มีงานประจำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราโฟกัสให้เขาเราทุ่มเทให้เขาวิรับรองเลยว่าเราจะได้กลับคืนมาเต็มที่แน่นอนนะคะ อยากสำเร็จในอาชีพนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องเนาะวิจะมาแบ่งปันความสำเร็จต่างๆนะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถ